ประเด็นที่บอกว่า เด็กสามารถนำมามั่วสุมนั้นบางที คนก็โยนบาปให้กระท่อมอย่างเช่นจริงๆแล้วเนี่ยเขาใช้เพื่อลดความอยากยาหลายคนเสพติด ยาเสพติดรุนแรงชนิดอื่นมาเยอะมากแต่ไม่อยากพูดถึงกลัวถูกลงทะเบียนกลัวถูกตราชื่ออะไรพวกนี้ครับเพราะฉะนั้น แต่พอบอกว่าใช้พืชท่อมเนี่ยรู้สึกเขากล้านิดๆเหมือนกับมันเป็นอะไรที่พอบอกได้ประมาณนี้ จริงๆแล้วเนี่ยเขาใช้เพื่อลดความอยากยาเยอะมากจะได้ไม่ต้อง เที่ยวเดินทางไปโรงพยาบาลพวกนี้ครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้แหละที่เป็นปัญหาหลักที่คนเข้าใจผิดอยู่ว่าอ้าว กลุ่มเด็กวัยรุ่นใช้พืชกระท่อมเอาเข้าจริงเนี่ยปรากฏว่าเนี่ยเขาใช้เพื่อรักษาตัวเองครับก็เลยเอาเป็นว่าณปัจจุบันนี้กฎหมายเนี่ยยังไม่ได้ปลดปล่อยเสรียังอยู่ในระหว่างขั้นตอน สรรพคุณที่รู้จักกันดีและเรายืนยันด้วยผลวิจัยในสัตว์ทดลองที่เราทำเสร็จมานานสักพักหนึ่งแล้วก็คือ ลดปวดลดปริมาณการกินลดน้ำหนักตัว ลดไขมันลดคอเลสเตอรอลลดน้ำตาลอันนั้นเป็นงานทดลองที่เสร็จมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่ามีงานวิจัยที่เสร็จล่าสุดแล้วก็เป็นไฮไลท์ที่นักวิจัยตื่นเต้นยินดีมากว่า จะถึงเวลาที่กระท่อมเนี่ยจะได้ถูกใช้ ให้เป็นประโยชน์ก็คือ ผลวิจัยที่ค้นพบว่ากระท่อมเนี่ยลดอาการ ที่เกิดจากการเสพติดยาบ้าครับในหนูทดลองของเราครับซึ่ง ผลดีขึ้นอย่างชัดเจนมากคือนักวิจัยมั่นใจแล้วว่าสามารถใช้รักษาอาการผิดปกติจากการเสพติดยาบ้าได้จริงๆนอกจากนั้นก็จะมีอีกงานวิจัยหนึ่งก็คือ การใช้รักษาอาการพาร์กินสันในหนูทดลองครับซึ่งผลการทดลองก็ดีมากดีเทียบเท่าหรือดีกว่ายามาตรฐานนิดๆครับซึ่งเราก็หวังว่าจะเกิดประโยชน์ต่อสังคมอย่างมากครับ มีงานวิจัยที่ ทดสอบว่ามีโทษต่อร่างกายหรือ มีผลเสียแค่ไหนทำมา ในทีมวิจัยของเราเองเนี่ยทำมาประมาณ3ครั้งก็พบว่าไม่เจอความเป็นพิษที่น่ากลัวครับก็คือ ขนาดว่าเราให้ปริมาณสูงมากซึ่ง คนหรือสัตว์ก็คงไม่สามารถกินได้มากขนาดนั้นแน่นอนเพื่อให้มั่นใจว่า ได้รับเยอะขนาดนี้เนี่ยสัตว์เป็นอะไรหรือเปล่าปรากฏว่า ไม่พบความเป็นพิษประมาณก้ำกึ่งก็คือพิษต่อตับอาจจะว่าเราให้ปริมาณที่สูงแบบ สุดโต่งหลายเท่าหลายสิบเท่าครับเพราะฉะนั้นการใช้เพื่อรักษาโรคเนี่ยไม่เกิดพิษแน่นอนก็ไม่ต้องกังวลมากถ้าวันหนึ่งประชาชนสามารถเข้าถึงการใช้พืชกระท่อมได้เนี่ยเรามีองค์ความรู้อยู่แล้วการปลูกการดูแลเนี่ย ง่ายมากเพราะว่ามันเป็นพืชท้องถิ่นของเราโดยเฉพาะภาคใต้ครับ